ครับนี่คือทางเข้าวัดป่าหนองสองพี่น้องนะครับ นะครับ เจดีย์ของครูบาอาจารย์ อุบล ครับก็จะ ครับภายในวัดก็
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของคุณครูรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูรัฐจะพามาเที่ยววัดป่านะคะ วัดป่าแห่งนี้อยู่ที่อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีชื่อวัดป่าหนองสองพี่น้องนะคะ อยู่ติดถนนเส้น อุบล ยโสธรนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ คุณครูรัฐจะพา เอฟ ซี ของคุณครูรัฐเข้าไปเที่ยววัดป่า วัดป่าแห่งนี้เป็นสาขาของหนองป่าพง ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะคะ ไปดูกันเลยว่าวัดป่าหนองสองพี่น้องมีอะไรบ้าง มีอะไรดีๆบ้างนะคะ เข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ
เข้าไปแล้วมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ตามที่ทราบมาก็คือทางวัดเนี่ยเป็นสายปฏิบัติของหนองป่าพงนะครับ ตอนนี้มีพระอยู่เพียงแค่สามรูปเท่านั้นเองนะครับ ได้เห็นว่าตอนกลางคืนท่านจะ พาญาติโยมปฏิบัติธรรมโดยการก่อกองไฟนะครับ ฉันมื้อเดียวนะครับ ฉันเสร็จถ้ามาไม่ตรงเวลาฉันก็จะไม่เห็นท่านแล้ว ท่านก็จะไปอยู่ ที่ปฏิบัติของท่านนะครับ ครับวัดป่าสายหนองป่าพงนะครับ ท่านก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ก็ เจริญนะครับ วัดนี้มีคอนกรีตมีอะไรแต่ว่า เสนาสนะท่านก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กุฏิของท่านนะครับ จะอยู่ในป่าครับ ครับ เหมาะสำหรับการที่จะมาปฏิบัติธรรมมากนะครับสำหรับสายปฏิบัตินะครับ ครับเดินลึกเข้ามาท้ายวัดนะครับ จะเห็นพระพุทธรูป อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ครับ นี่คือวัดสายปฏิบัติหนองป่าพงนะครับ ครับตรงนี้ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ อยู่ลึกท้ายวัดนะครับ ตรงหน้าพระพุทธรูปก็จะมียักษ์อยู่สองตนนะครับ ฝั่ง ขวาแล้วก็ ฝั่งซ้ายนะครับ ครับก็อยู่ในป่านะครับที่เงียบสงบนะครับ ครับคาดว่าจะน่าจะสร้างมา หลายปีพอควรนะครับ วัดอยู่ติดถนนนะครับเส้น อุบล ยโสธรนะครับสามารถเข้ามา ชมเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดได้นะครับ ครับภายในวัดก็จะมีรูปปั้นก็เป็นอัศจรรย์นะครับไม่ น่าจะเป็นสื่อถึงหมูป่าหรือเปล่าครับ อันนี้สื่อสื่อถึงไก่ป่าหรือเปล่าครับ ก็พิจารณาดูนะครับ ครับในบริเวณวัดนี่กว้างขวางนะครับเนื้อที่เยอะมากเลยนะครับ ครับวัดนี้ก็มีญาติโยมแวะเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับเนื่องจากอยู่ติดถนนใหญ่เลยทางหลัก อุบลราชธานียโสธรเลยนะครับ ครับบริเวณนี้ก็มีรูปปั้นที่สื่อให้ถึง บางสิ่งบางอย่างนะครับเป็นปริศนา ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ อันนี้นะครับเป็นอาคารน่าจะเป็นที่พักสงฆ์นะครับ เห็นจากสบงนะครับ น่าจะเป็นที่พักสงฆ์สำหรับผู้แวะเวียนมานะครับอาคารนี้ ครับก็จะมีกุฏิสงฆ์สะดวกสบายนะครับ แต่ว่าอยู่ในเสนาสนะป่านะครับ สะดวกสบายเลยตรงเนี้ยมี น้ำมีท่าบริบูรณ์นะครับ มีญาติโยมเข้ามาแวะเวียนเรื่อยๆนะครับถือว่า สะดวกสบายสำหรับวัดป่าแห่งนี้นะครับ แต่ก็ยังดูเป็นป่านะครับอันนี้ ก็จะน่าจะเป็นอาคารสำหรับผู้มา ถือการปฏิบัตินะครับ นี่ครับเป็นป่านะครับเป็นป่าครับเป็นป่า นะครับเนื่องจากติดถนนใหญ่ไปมาสะดวกก็จะมีญาติโยมแวะเข้ามาเห็นรถจอดอยู่เยอะหลายคันเลยนะครับ ครับตอนนี้เป็นศาลารวมใจนะครับอำนวยความสะดวกสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมนะครับ ครับเป็น เสนาสนะในวัดนะครับ ครับเป็นอุโบสถนะครับของวัดนะครับ ครับเป็นอุโบสถสองชั้นนะครับ ครับเป็นทางขึ้นอุโบสถนะครับเดี๋ยวจะลองขึ้นไปดูนะครับ ครับเป็นด้านหน้าของอุโบสถนะครับ แล้วก็ทางขึ้นนะครับ ครับได้ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองของอุโบสถแล้วนะครับ สังเกตดูทางวัดใสทางหนองประพงนะครับถ้ามา ไม่ถูกเวลาที่ท่านออกมาก็เราก็จะได้ไม่ได้เจอพระสงฆ์นะครับท่านก็อยู่ปฏิบัติของท่านไปท่านมีเวลาที่ออกมาพบญาติโยมนะครับ ถ้ามาไม่ตรงเวลาก็จะไม่ได้เจอท่านนะครับ ครับมองจากชั้นสองของอุโบสถลงมานะครับ เป็นป่านะครับ ก็ไม่ได้เข้าไปในอุโบสถนะครับเนื่องว่าเนื่องจากว่าท่านไม่ได้เปิดไว้นะครับ นะครับภายในบริเวณวัดมีไก่ไก่เยอะเลยนะครับ ครับตรงนี้นะครับถ้าจะให้เดา ผมน่าจะเดาว่าเป็น อาเจดีย์ของครูบาอาจารย์ แรกๆที่มาอยู่ที่วัดนี้นะครับ เป็นเจดีย์ที่ระลึก หรือเก็บอัฐิของครูบาอาจารย์ยุคแรกที่มาอยู่ในวัดนี้นะครับ เจดีย์นี้ก็รูปทรง พระธาตุพนมนะครับน่าจะเป็นเจดีย์ของครูบาอาจารย์นะครับที่ได้มาก่อตั้งวัดนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะหาประวัติมาให้ทุกท่านได้ รับทราบนะครับ ครับก็มีรูปต่างๆนะครับ ท่านน่าจะสื่อว่าให้เห็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นรูปเต่านะครับ เดี๋ยวครูรัฐจะพาไปดูรูปเต่านะครับ
เต่านี่
อ่าอยู่อยู่ในป่าไผ่นะครับ
สัญลักษณ์ของคน ของความอะไร
น่าจะเป็นปริศนาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทางวัดท่านได้สื่อไว้นะครับเดี๋ยวครูรัฐจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะคะแม่เต่าแม่เต่า
นั่นเห็นไหม ครูรัฐหันหน้ามาหน่อยครับ ขอโชคลาภจากพญาเต่าแล้วใช่ไหม่
ใช ให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปคุณครูรัฐ มีแต่ความโชคดีนะคะพบแต่ความสุข
และอย่าลืมขอคลิปกี่ร้อยล้านวิวครูรัฐขอด้วย
ร้อยล้านวิวนะคะ
<laughs> คลิปนี้
สัญญาว่าจะได้ร้อยล้านวิวขอให้ทุกท่านโชคดีเหมือนกับคุณครูรัฐนะคะคุณครูรัฐรูปเต่าขอพรให้กับทุกท่านค่ะ
ครับในวัดก็จะมีรูป ต่างๆรูปสัตว์นะครับ ก็ท่านควรจะสื่อความหมายว่า แถวนี้มีพวกนี้มีสัตว์พวกนี้นะครับแล้วสื่อความหมายว่า อุดมสมบูรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ